สวัสดีค่ะมากินข้าวกันนะคะ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะเราเอาช่วงหางเพราะตัวใหญ่นะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะพอไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเก็บสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะคะ เกือบห้าชั่วโมงนะคะต้มเค็มนะคะนี่ปลานะคะเราเอาช่วงหางนะคะมากินกันได้เลยจ้ะ นี่เราก็ข้าวร้อนๆเลยค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะอร่อยมาก มากๆด้วยกันเลยจ้า นี่นะคะข้าวค่ะข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลินะคะมาทานกันได้นะคะอันนี้เราจะกินขิงด้วยนะ นี่เกล็ดเขาจะนี่นะคะ กินขิงไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราวางแบบนี้ก็ได้เนาะได้เห็นแบบนี้ข้าวครึ่งนะคะ เราก็มากินกันนะคะ บางทีกล้องของเรามองเห็นได้แค่นี้นะคะ ก็ขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะคะ มัน ระยะมันไม่เท่ากันนะ เราก็กินกันแบบนี้แล้วกันนะ มาอร่อยกันด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ต้มเค็มปลาตะเพียนอย่างเดียวนะคะ จะมีเปรี้ยวมีเค็ม อืม เครื่องปรุงเยอะค่ะ นี่เราใส่ขิงเราจะกินขิงนะคะเราจะหั่นขิงเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม เราก็มีน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวไม่เห็นเอาแบบนี้ดีกว่า อืม แบบนี้เลยนะคะเนี่ย ดูเนื้อปลาไหม นี่เนื้อปลานะคะ เนื้อปลามา อาจจะต้องย้ายข้างแล้วมั้งไม่ถนัด เอาข้าวไว้ตรงนี้ละกัน ไม่ถนัด นี่ค่ะเนื้อปลานะคะลุยเลยค่ะ เพราะต้องสี่ห้าชั่วโมงนะ นี่ค่ะไม่ต้องไอ้นั่นเลยนะคะเนื้อเนื้อปลานะคะต้มเค็มปลาตะเพียนนะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันเนาะ อร่อยมากๆค่ะ เนี่ยกินนะคะกินแบบนี้นะคะ ใส่น้ำซีอิ๊วด้วยนะคะ หม้อใหญ่ๆสองตัวนะเต็มหม้อเลย เดี๋ยวเราเอาน้ำพริกเผานะคะ ที่เราซื้อเอาไว้เป็นกระปุกเล็กๆนะคะไม่ต้องมานั่งตำเองนะคะ กินคู่กับนี่นะคะ เราก็กินแบบนี้แหละค่ะง่ายๆนะคะ เราไม่ได้จัดผักนะคะวันนี้เราไม่ได้จัดผักนะคะ เราก็มานั่งกินนะคะ แต่ทำอร่อยนะคะ นี่นะคะน้ำพริกเผาของเรา กินคู่กันต้มเค็มค่ะแบบนี้อร่อยไหม อร่อยนะคะ ค่ะกินแบบง่ายๆเลยนะคะข้าวร้อนๆนะ หิวๆนะคะ กำลังหิวมันก็อร่อยอ่ะนะนี่นะคะ อืมนี่ค่ะอร่อย พริกเผา กินแบบของง่ายๆเนาะสำหรับเราเนี่ย ปลาจะ เอ่อต้มประมาณห้ากับห้าชั่วโมงได้เนาะตั้งแต่เช้าน่ะ ห้าชั่วโมงเลย ให้มันยุ่ยงามนานต้มนานค่ะปลาเขาจะยุ่ยเนื้อเขาจะเกล็ดเกิดจะนิ่มปล่อยอ่ะ อร่อยไปด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะวู้คือ น้ำพริกเผาพอดีเลยนะคะเนี่ยนี่ทานกับน้ำพริกเผาพอดีเลย อร่อยนะคะนี่ขิงนะขิงอร่อยนะคะ เราจะหั่นขิงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้มเรายังไม่ได้ออกออกคลิปนะคะเดี๋ยวจะออกคลิปนะคะ นี่นะคะอันนี้ตอนกินนะคะคลิปกินนะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะมามามาไม่ได้เอาผักมานะคะผักอยู่ที่ตู้เย็นนะคะ น้องหมาเห่าแล้ว ทะเลาะกัน อืมนี่จะก้างเขาจะนิ่มค่ะ ไม่เป็นไรนะคะก้างแค่เนี้ย มันจะนิ่มนิ่มนิ่ม อ่ะ มากินกันได้เลยนะคะนี่น้ำเราชอบ ชอบน้ำน้ำจะต้องเอาให้แห้งไปเลยนะ ให้แห้งไปเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะกินให้ดูเลยเนี่ยอร่อยไหม พูดไปเลยนะคะขิงนี่นะคะเวลาต้มแล้วไหม มันแซ่บอร่อยดีค่ะ แซ่บมากๆนะคะ กินแล้วก็โอ้โหอร่อยนะคะบอกอย่าบอกใครเลย ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะคะ อร่อยมากๆอืมอร่อยอร่อยค่ะ ตักมาเลยนะคะแบบเนี้ย แล้วเราก็ตักแบบนี้ไป อร่อยค่ะจริงๆน้ำพริกเผาสุดยอด สุดยอดเลยนิ่มค่ะนิ่มมาก ค่ะนิ่มมากนะคะ อร่อย ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามานะคะติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันนะคะไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ